เริ่มเลยแล้วกันนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่พวกเราได้ใช้เวลาร่วมกันแบ่งปันสามัคคีธรรมเรื่องราวของพระเจ้าในเรื่องพระคุณและลูกขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวสารแห่งพระคุณที่เขาได้รับไปและซึมซับและเข้าใจนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเขาพระบิดาเจ้าข้าปัญหาต่างๆที่คาราคาซังเมื่อเขาเข้าใจเรื่องพระคุณ Message of Reconciliation มากขึ้นพระพรของพระเจ้าก็จะมากขึ้นในชีวิตของเขาขอบคุณพระองค์วันนี้เป็นวันเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคริสเตียนของเขาที่เขาจะเข้าสู่ประตูแห่งพระคุณและนั่นคือประตูแห่งพระพรที่แท้จริงที่พระเจ้าจะเตรียมไว้แล้วในพันธสัญญาใหม่นั่นคือในพระคริสต์วันนี้เราขอสถาปนาสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหายุ่งเหยิงจงถูกได้รับการแก้ไขในโลกฝ่ายจิตวิญญาณเพราะพระเจ้านั้นเข้ามาทำลายกิจการของมารร้ายไปเรียบร้อยแล้วที่ไม้กางเขนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่บนไม้กางเขนนั้นพระเยซูคริสต์ทรงรับความยากจนเพื่อให้น้องเขามีความมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระเยซูเราขอบพระคุณพระบิดาเจ้าที่การงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูและการที่พระเยซูคริสต์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้านั้นเป็นเหตุให้น้องเขาได้รับพระพรเราขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าน้องเขานั้นได้ถูกฝังร่วมกับพระเยซูได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาร่วมกับพระเยซูและบัดนี้น้องเขาได้นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเจ้าในสถานในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนั่นคือตำแหน่งฝ่ายจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขานั่นคือตำแหน่งที่เขามีสิทธิอำนาจสูงสุดร่วมกับพระบุตรของพระเจ้าผู้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าทรงชิมคำสาปแช่งของธรรมบัญญัติทุกอย่างบนไม้กางเขนไปแทนน้องเขาแล้วบัดนี้พระพรแห่งอับราฮัมนั่นคือพระพรของความเจริญพระพรของการมีชีวิตที่ยืนยาวพระพรของการจัดเตรียมการทรงอยู่ของพระเจ้าไปกับเขาทุกวันทุกเวลาเราขอบคุณพระองค์ปัญหาธุรกิจของเขากำลังได้รับการแก้ไขผ่านการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าหลายๆอย่างข้าแต่พระบิดาเจ้าอะไรก็ตามที่เขาถูกขโมยไปขอพระองค์ทรงคืนให้เขา2 เท่าข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าขโมยนั้นมาเพื่อลักฆ่าทำลายสิ่งนั้นไม่มาจากองค์พระเจ้าอย่างแน่นอนเพราะว่าพระเยซูตรัสว่าพระองค์มาแล้วเพื่อน้องเขาจะมีชีวิตและมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ลูกขอบพระคุณขอบพระคุณพระเจ้าที่ ปัญหาต่างๆกำลังได้รับการแก้ไขเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตของเขาแล้วพระเยซูคริสต์เป็นหนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตพระเยซูคริสต์เป็นทุกสิ่งของทุกสิ่งในชีวิตของเขาแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหนทางแห่งคำตอบของปัญหาที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ขอบคุณพระองค์ปัญหาการเงินหนี้สินต่างๆที่เขาจะต้อง ได้รับการแก้ไขพระเจ้ากำลังแก้ไขในโลกฝ่ายจิตวิญญาณยิ่งเขามีความเชื่อถูกต้องมากเท่าไหร่ พระเจ้าจะยกเขาขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าพระคำบอกว่าเขาจะเจริญขึ้นทางเดียวไม่มีวันตกต่ำลงแต่ที่เขาตกต่ำขึ้นขึ้นลงเพราะเขา ไม่ได้เชื่อข่าวสารที่ถูกต้องของข่าวประเสริฐนั่นคือ message of reconciliation แต่เขาไปเชื่อ message of condemnation ที่มันอยู่ในพันธสัญญาเก่าบัดนี้เราสถาปนาว่าขอพระวิญญาณสัญญาและความเข้าใจพระวิญญาณคำปรึกษาและอานุภาพพระวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระเจ้าพระวิญญาณแห่งการพักสงบทำงานในเขามากขึ้นในสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญหน้าลูกขอบพระคุณพระองค์ลูกอธิษฐานขอต่อพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์พระเจ้าของเราขอพระเจ้าทรงโปรดให้พระวิญญาณแห่งการเปิดเผยสำแดงความรู้ของพระเจ้าในชีวิตของเขามากขึ้นเพื่อเขาจะสามารถรับพระพรอย่างเต็มคาราเบลในชีวิตของเขาได้ขอบคุณพระองค์ที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะเติบโตขึ้นในความรู้และพระคุณของพระเจ้านั่นคือความรู้และพระคุณเป็นเรื่องสำคัญข้าแต่พระเจ้าโดยที่รับความรู้ในการสำแดงความเข้าใจว่าเขามีอัตลักษณ์ที่แท้จริงอย่างไรในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นคือการเป็นบุตรและกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์เพื่อรับมรดกทุกอย่างที่พระเจ้าจะเตรียมในโลกฝ่ายจิตวิญญาณ ข้าแต่พระเจ้าพระวจนะกล่าวไว้ว่าพระองค์จะอวยพรพวกเราตามความเจริญรุ่งเรือง และมีสภาพสมบูรณ์อายุยาวตามความเติบโตในโลกฝ่ายจิตวิญญาณนั่นคือความเข้าใจเรื่องพระคุณของพระเจ้าและการภาวนาพระวจนะพระองค์ตรัสในพระคัมภีร์ว่าให้เราทั้งหลายพูดความจริงนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าด้วยความรักเพื่อเราจะสามารถเจริญเติบโตสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระเยซูคริสต์เจ้าได้และเมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์เราสามารถปกครองครอบครองร่วมกับพระเยซูคริสต์บนแผ่นดินโลกนี้นั่นคือชีวิตแห่งชัยชนะได้เพราะในทุกเหตุการณ์เหล่านี้นั่นคือปัญหาที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ไม่ว่าปัญหาธุรกิจที่มันไม่ไปไหนปัญหาของการรุมเร้าของค่าใช้จ่ายที่เขายังไม่มีข้าแต่พระเจ้าปัญหาเหล่านี้เขามีชัยชนะเหลือล้นโดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเขาอย่างมากและพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเขาแล้วบนไม้กางเขนเพราะพระวจนะกล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่อยู่ตระหนักว่าใครก็ตามที่ตระหนักว่าเขาอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูอยู่ในเขาเขาเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วสิ่งสารพัดเก่าๆที่ไม่ดีเช่นความพ่ายแพ้หนี้สินรุมเร้าปัญหาความยากจนต่างๆปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตมนุษย์ในโลกฝ่ายกายภาพข้าแต่พระเจ้าสิ่งนี้ตายไปพร้อมกับพระบุตรไปแล้วและข้าแต่พระเจ้าเมื่อเขาตระหนักว่าเขาอยู่ในพระคริสต์และพระคริสต์อยู่ในเขาและพระคริสต์เป็นชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตของเขาแล้วเขาเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ทุกสิ่งกลายเป็นสิ่งใหม่ซึ่งนั่นคือสิ่งดีทุกอย่างที่เป็นพระพรของพระเจ้านั่นคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระเยซูทรงสัญญาพระเยซูทรงตรัสว่าใครก็ตามที่เดินกับพระองค์จะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างแห่งชีวิตแสงสว่างชีวิตนั่นคือสิ่งดีทุกอย่างเพราะที่ใดมีแสงสว่างที่นั่นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและพระพรนานาประการเพราะแสงสว่างเป็นพลังงานที่ให้ชีวิตเพราะว่าสิ่งมีชีวิตบนแผ่นดินโลกต้องได้รับแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นพืชต้นไม้สัตว์ทุกคนต้องการแสงสว่างและแสงสว่างนั้นของนั้นเป็นแสงสว่างที่มาจากพระเจ้าเขาทั้งหลายจึงมีชีวิตและมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์บัดนี้เราทราบนะว่าชีวิตโซเอของพระเจ้าในชีวิตนิรันดร์ของพระองค์นั้นกำลังเริ่มต้นเคลื่อนไหวและทำงานในเขาในโลกฝ่ายจิตวิญญาณขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวและเปิดตาใจให้เขาเข้าใจข่าวประเสริฐที่แท้จริงนั่นคือข่าวประเสริฐว่าพระเยซูคริสต์อยู่ในเขานี่คือข่าวประเสริฐที่ถูกปิดวางไว้หลายชั่วอายุคนบัดนี้ถูกเปิดเผยสำแดงให้กับท่านชนของพระองค์นั่นคือน้องเขานั่นคือการที่พระคริสต์สถิตในเขา อันเป็นความหวังแห่งพระสิริขอบคุณพระองค์ที่บัดนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นชีวิตของเขาแล้วเขาจึงไม่มีวันพ่ายแพ้เพราะพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ว่าบัดนี้พระองค์ทรงนำน้องเขาเข้าสู่ขบวนฉลองชนะของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงปราบทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระองค์และทุกสิ่งนั้นรวมถึงปัญหาของเขาด้วยขอบคุณพระองค์ที่พระนามของพระเยซูคริสต์เป็นพระนามเหนือนามทุกนามบนแผ่นดินโลกและพระนามของพระองค์เป็นพระนามที่มีสิทธิเหนือปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ณบัดนี้เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าจะทรงจัดเตรียมสิ่งสำคัญที่จำเป็นสำหรับธุรกิจและการจ่ายหนี้สินของเขาในเดือนนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จะทรงให้เขาเติบโตขึ้นในความรู้แห่งพระคุณของพระเจ้าและเขาจะเป็นผู้ใหญ่และสามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐที่แท้จริงให้กับคริสเตียนของเขาได้เราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ที่เขาจะเป็นบุตรสาวที่เติบโตขึ้นเป็นผู้เต็มล้นด้วยสง่าราศีของพระเจ้าเต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจของพระเจ้าร่วมกับพระบุตรสามารถมีอำนาจปกครองมีชัยชนะร่วมกับพระบุตรบนโลกใบนี้นี่แหละขอบคุณพระองค์ที่เขาจะเป็นตัวอักษรมีชีวิตของพระเจ้าเป็นคำพยานที่มีชีวิตที่คนคริสเตียนเก่าเห็นเขาแล้วเขาจะ Amazing ว่า น้องเขาได้รับพระพรมากมายขนาดนี้ได้อย่างไรและเขาสามารถพยานได้ว่าเขาได้รับพรเพราะเขาเชื่อในข่าวประเสริฐที่เป็นพระคุณและเป็นคำพยานที่มีชีวิตขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้จะเป็นวันที่ปัญหาเขาได้รับการเริ่มต้นแก้ไขอย่างรวดเร็วเราเชื่อเราจึงพูดพระวจนะของพระเจ้ามาเราสถาปนาถ้อยคำพระเจ้าให้ทุกอย่างจงเกิดบังเกิดผลเพราะพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าทุกถ้อยคำที่พระองค์ทรงสัญญาที่ออกมาจากปากของพระองค์จะไม่กลับสู่พระองค์อย่างสูญเปล่าไร้พลังแต่ต้องสำเร็จผลอย่างนั้นทุกประการขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์กำลังจัดเตรียมการแก้ไขปัญหาให้กับเขาแล้วในโลก ฝ่ายจิตวิญญาณเราขอบคุณสำหรับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นและกำลังเกิดขึ้นและเกิดขึ้นแล้วในโลกฝ่ายวิญญาณในพระนามของพระตรีเอกภาพคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เอเมน